วันนี้เราจะมาสปอยนิยายเรื่องมกรเฉินกันนะคะ ผู้แต่งก็คือแบมแบมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แยกออกมาจากเรื่องดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ ก็คือเล่มนั้นนะคะ ดื้อเฮียก็หาว่าซนจะเป็น part ของลูกเขานะคะ ที่มีชื่อว่าพระยักษ์ฉัตรเดชาเฉินเนาะแล้วก็มกรเฉินเนี่ยค่ะจะเป็น part ของคุณพ่อเขา ก็คือจะบอกว่ามันน่ารักมากทั้งสองเล่มเลยนะคะ ถ้าใครอยากหาอ่านโดยละเอียดก่อนก็คือเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากฟังสปอยกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันได้เลยค่ะ
เริ่มเรื่องมานะคะมกรเฉินก็กำลังคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเรื่องที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะไปปรึกษาหมอเพื่อที่จะตั้งท้องอะนะคะ คือมกรเฉินนะคะเขามีความคิดที่ว่าเขาอะนะคะจะไม่มีครอบครัวหรือจะไม่จริงจังกับผู้หญิงคนไหนเป็นครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าเขาอะมีความคิดว่าลูกนะคะถูกแบ่งแม่ไปแล้วก็ไม่อยากว่าจะให้ลูกอะนะคะต้องมาแบ่งพ่ออีกเนาะหลังจากที่คุยจบความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นเสร็จอะนะคะ ลูกน้องคนสนิทของมกรเฉินนะคะ ก็ส่งแฟ้มเด็กคนใหม่อะนะคะ ให้มกรเฉินเลือกอะนะคะว่าจะเอาเด็กคนไหนมกรเฉินก็เลือกไปนะคะ แล้วก็บ่นไปด้วยว่าถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงแล้วมันยุ่งยากอย่างเงี้ยงั้นรอบหน้าลองเอาเป็นผู้ชายดูก็แล้วกัน หลังจากที่เขาเลือกเสร็จอะนะคะ ลูกน้องคนสนิทของมกรเฉินนะคะ ก็ส่งไปให้กับโมเดลลิ่งอะเนาะว่าต้องการที่เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็มีรูปร่างคล้ายๆกับผู้หญิงอะเนาะ อ่ะตัดมาทางด้านของโมเดลลิ่งอะนะคะ ตอนนี้ เขาก็กำลังจะแต่งตัวเนาะให้กับน้องชิลลี่ ก็คือชิลลี่อะค่ะ คือคนที่มกรเฉินเลือก แต่ก็มีน้องที น้องทีเนี่ยนะคะก็คือนายเอกของเราเนาะเป็นลูกของรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะ คือเขาอะแอบชอบมกรเฉินมานานแล้ว แล้วคือเขาก็รู้ข่าวว่ามกรเฉินของเราเนี่ยต้องการเด็กคนใหม่ เขาก็เลยมาติดต่อกับโมเดลลิ่งนี้เนาะเพื่อที่จะทำการสลับตัวกันระหว่างคนที่มกรเฉินเลือกก็คือชิลลี่กับน้องทีนั่นเองนะคะ โดยที่จ้าง โดยจำนวนเงิน 1 ล้านบาทเนาะในการสลับตัว ด้วยความที่เจ้าของโมเดลลิ่งนะคะ ก็ไม่อยากเดือดร้อน เพราะว่าน้องทีก็ถือว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่อยากเสียกับตระกูลเฉินด้วย เพราะว่าตระกูลเฉินเนี่ยก็ รับเด็กจากโมเดลลิ่งนะไปหลายคนแล้ว แล้วก็เหมือนยังค้ำจุนโมเดลลิ่งอีกด้วยเนาะเขาก็เลยต้องจำใจยอมรับข้อเสนอของน้องทีหรือว่านายเอกของเราอะนะคะ หลังจากนั้นน้องทีนะคะก็ทำการแต่งตัวเนาะ ย้อมสีผมนู่นนี่นั่นนะคะ ให้คล้ายๆกับชิลลี่หรือว่าคนที่มกรเฉินเลือกตอนแรกอะนะคะ หลังจากแต่งตัวเสร็จเขาก็มีการ train กันเนาะว่าถ้าเป็นเด็กขายต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีลูกน้องของมกรเฉินเนาะมารับไปส่งให้มกรเฉินนะคะ ในขณะที่ตอนนั้นมกรเฉินก็กำลังเครียดกับงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์เสียมากเลยวันนี้ฉันไม่อยากเจอแล้วเด็กคนไหนนู่นนี่นั่นน้องทีนะคะก็เดินเข้ามาในห้องพอดีนะคะ แล้วมกรเฉินก็เลยเงยหน้ามองจากตอนแรกอะค่ะที่ว่าจะไม่รับเด็กและจะส่งเด็กกลับก็ต้องหยุดชะงักทันทีเพราะความน่ารักของน้องทีเนาะน้องทีเนี่ยลุกเป็นคุณหนูเรียบร้อยผิวพรรณดูดีกลิ่นตัวหอมมากมกรเฉินเนี่ยก็คืออดใจไม่ไหวเลยนะคะก็คืออ่ะ ก็เข้าไปคุยกับน้องทีของเราอะนะคะที่ตอนนี้มกรเฉินนะคิดว่าเป็นชิลลี่อะค่ะก็คือเป็นเด็กขายนั่นแหละเนาะ แล้วก็มกรเฉินก็คงคิดว่าแบบไม่ได้บริสุทธิ์แล้วไม่ได้อะไรแล้วแต่อาจจะแอบว่าตัวเองบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะ เขาก็พูดคุยกับน้องทีของเราอะค่ะซึ่งน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนการที่เขาจะมี NC เขาก็มีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นเนาะให้แทนตัวเองว่า น้องชิลลี่หรือว่าน้องพิกอะเนาะแล้วก็ ให้เรียก มกรเฉินว่าเฮียอย่างเงี้ยนะคะน่ารักมากเลยแล้วเขาก็มี NC กันไปแซบอยู่นะคะให้เพื่อนๆทุกคนลองไปอ่านดูนะแซบมากน่ารักมากนะคะหลังจากที่เขา มีอะไรกันเสร็จอะนะคะเขาคือมกรเฉินนะคะก็ต้องออกไปทำงานนะคะก็เลยทิ้งน้องทีอะค่ะให้อยู่ในห้องเนาะน้องทีเนาะพาตื่นขึ้นมาค่ะก็คิดว่าก็โอเคก็เขาก็คงออกไปแล้วแหละเขาคงไม่ได้มาดูเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยแต่งตัวแล้วก็กำลังอะนะคะจะออกจากห้องลูกน้องคนสนิทของมกรเฉินนะคะก็มาอ้อลืมไปว่า มกรเฉินนะเขียนโน้ตทิ้งไว้นะคะว่าให้จะให้คอนโดน้องที แล้วก็จะให้รถน้องทีอารมณ์ก็คืออยากรับเลี้ยงน้องทีนั่นแหละค่ะแต่ด้วยที่ว่าน้องทีอ่ะเขาก็รู้ว่าตัวเขาอะค่ะสลับตัวกับชิลลี่มาเขาอะก็ไม่อยากให้มันแบบเดือดร้อนไปมากกว่านี้นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะแบบปฏิเสธไปกับลูกน้องคนสนิทของมกรเฉินเนาะว่าตัวเองอ่ะไม่รับข้อเสนอนี้นะแล้วก็กลับไปนะคะออกไปทันทีเลยเนาะอ่ะหลังจากนั้นที่ น้องทีของเรานะคะออกมาเนาะน้องทีอ่ะก็ ได้ไปที่ร้านของพี่ชายเขาอะนะคะ คือพี่ชายคนนี้จะบอกว่าคือรู้เรื่องเนาะที่น้องทีอะปลอมตัวเป็นชิลลี่แล้วก็คือเป็นคนที่ช่วยน้องทีอยู่นั่นเองอะนะคะ เขาก็สอบถามกับน้องเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็แบบเล่านู่นนี่น้องทีก็เล่านะคะว่าว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว น้องทีก็พูดว่าเนี่ยนะมกรเฉินน่ะเขาจะให้คอนโดตัวเองด้วยนะแล้วก็จะให้รถด้วยแต่น้องทีอ่ะปฏิเสธไปแล้วแหละเพราะว่าน้องทีอ่ะไม่อยากทำให้มันยุ่งยากไปมากกว่านี้เท่านั้นแหละค่ะพี่ชายของน้องทีก็คือตกใจมากเพราะว่าคนอย่างมกรเฉินนะคะเขาอ่ะจะไม่ยกอะไรให้กับเด็กอ่ะที่นอนในคืนเดียวอะค่ะแต่พอเป็นน้องทีปุ๊บเขากลับให้ความสนใจถึงขั้นที่จะยกทั้งคอนโดแล้วก็ลดให้น้องทีเลยพี่ชายอะค่ะด้วยความตกใจอะก็เลยบอกว่า ต้องเปลี่ยนลุคแล้วนะคือตอนแรกอะค่ะน้องทีผมยาวเนาะก็เลยบอกว่าให้น้องทีอะนะตัดผมสั้นได้แล้วหัวเกรียนไปเลย skinhead ไปเลยยิ่งดีเนาะแล้วก็แบบย้อมสีผมกลับได้แล้วเลิกแต่งตัวเปลี่ยนการแต่งตัวอย่างนี้เพราะว่าพี่ชายของน้องทีอะ กลัวว่ามกรเฉินน่ะจะตามน้องทีจนเจอนะคะค่ะตัดมาภาพของตัดมา ที่มกรเฉินนะคะที่ออกไปทำงานเนาะเขาก็คิดว่า น้องทีอ่ะหรือว่าที่เขาคิดว่าเป็นชิลลี่อะค่ะจะยอมรับข้อเสนอที่เขาอ่ะบอกไว้กับ บริการคนสนิทของเขาเรียบร้อยนะคะกลับมาก็คิดว่าจะเจอน้องทีอยู่ที่ห้องแต่เปล่าเลยค่ะกลับมาแล้วไม่เจอน้องทีเขาก็อารมณ์เสียมากเลยนะคะที่แบบเฮ้ยกลับมาแล้วไม่เห็นน้องทีเขาอ่ะก็เลยโทรไปหาที่โมเดลลิ่งว่าเอ้ย ชิลลี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากรับเลี้ยงชิลลี่นู่นนี่นั่นกับโมเดลลิ่งคนที่เป็นเจ้าของโมเดลลิ่งก็คือตกใจมากเลยเพราะว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆที่อยู่ๆมกรเฉินอ่ะจะโทรมาหาเองเพราะปกติอะค่ะจะเป็นลูกน้องคนสนิทที่โทรมาหามกรเฉินเนาะอะแต่ด้วยความที่เราก็บอกความจริงไม่ได้นะคะเจ้าของโมเดลลิ่งก็บอกความจริงไม่ได้ว่าเฮ้ยที่จริงแล้วคนนั้นไม่ใช่ชิลลี่นะแต่มันคือน้องที เจ้าของโมเดลลิ่งอะค่ะก็เลยแจ้งกับคุณมกรไปว่าเด็กคนนี้ไม่รับงานระยะยาวและตอนนี้ค่ะก็ได้บินออกนอกประเทศไปแล้วด้วยตอนเวลาเท่านี้เท่านี้คราวนี้ค่ะมกรเฉินน่ะก็วางไปแล้วคราวนี้ก็เลยมาสอบถามกับลูกน้องตัวเองแต่เนื่องด้วยว่าระยะเวลาในการบินออกนอกประเทศกับระยะเวลาในการที่น้องทีอะค่ะออกจากเพนท์เฮาส์หรือคอนโดของมกรเฉินน่ะมันไม่ตรงกันคราวนี้มกรเฉินก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่าเขาก็เริ่มให้ความสนใจและเขาก็สอบถามกับบริการของเขาต่อค่ะว่ามีอะไรที่ทิ้งเอาไว้ไหม บอดี้การ์ดก็บอกว่ามียาอันนึงแต่ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไร ก็คือพามกรเฉินเอาขึ้นมาดูแล้วมันเป็นยาที่เอาไว้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเขาก็แบบยกยิ้มขึ้นมาทันทีเลยมาว่าเด็กที่มานอนกับเขาอ่ะ ไม่เคยมีใครเป็นอย่างนี้คือไม่เคยมีใครกลัวว่าจะติดโรคจากเขามีน้องชิลลี่หรือน้องทีของเราอะค่ะที่เป็นคนแรกที่แบบมากินยาแบบป้องกันโรคติดต่อจากเขาเขาก็คิดว่าเฮ้ยเป็นเขาเองหรือเปล่าที่ต้องกลัวเพราะว่าเด็กพวกนี้คือเด็กขายอยู่แล้วเนาะนี้ทางด้านน้องทีนะคะก็มาอยู่ที่ต่างจังหวัดกับคุณย่าของเขาเนาะ ก็มีการพูดคุยทำนู่นทำนี่มีการแซวเรื่องทรงผมของน้องทีนะคะที่เปลี่ยนไป ฝ่ายมกรเฉินนะคะหลังจากที่ให้ลูกน้องไปตามหาน้องทีเนาะก็ได้ ความมาว่ามีคนที่ลักษณะคล้ายๆกับน้องทีนะคะด้วยกันทั้งหมด3คนแต่คนแรกเป็นผู้หญิงก็คือตัดทิ้งไปได้เลยเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออีก2คนที่ลักษณะคล้ายกับน้องทีเนาะเขาก็บ่น ลูกน้องของเขาไปนิดนึงว่านี่ต้อง3วันแล้วนะทำไมถึงยังหาน้องทีไม่เจอแต่ในใจเขาอะค่ะก็คิดว่าน้องชิลลี่หรือว่าน้องทีของเราเนี่ย ต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าเป็นคนปกติเนี่ยเขาเนี่ยนะคะต้องหาเจอไปแล้วเนาะในระหว่างนั้นนะคะลูกน้องก็รายงานเนาะถึงการนำเข้ารถยนต์ของเขานะคะก็คือ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะได้ทำการสั่งรถยนต์กับมกรเฉินนะคะเอาไว้1คันเนาะเพื่อที่จะเอาไว้เซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชายคนเล็กของเขาอะนะคะซึ่งในที่นี้ลูกชายคนเล็กของเขาอะค่ะก็คือน้องทีของเรานั่นเองเนาะก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะลูกน้องของมกรเฉินเนาะก็เข้ามารายงานว่าพบคนที่คิดว่าน่าจะเป็นชิลลี่หรือว่าน้องทีของเราแล้วเนาะมกรเฉินก็คือสอบถามนะคะว่าตกลงแล้วคือใครลูกน้องก็รายงานว่าเป็นลูกของอดีตอธิการบดีกระทรวงเกษตรนะคะเขาก็ดูแล้วเขาก็ยกยิ้มว่าน่าสนใจเข้าไปทุกทีแล้วนะชิลลี่คนนี้ของเราอะนะคะค่ะตัดภาพมาตอนนี้มันก็เป็นวันที่จัดงานวันเกิดของน้องทีแล้วเนาะที่บ้านน้องทีก็กำลังจัดงานวันเกิดให้น้องทีเลยค่ะแต่น้องทีของเราอ่ะด้วยความเศร้าเนาะที่คิดถึงมกรเฉินนะคะก็ทำหน้าแบบโอ๊ยเบื่อฉันเบื่อโลกเบื่องานวันเกิดของตัวเองมากจนพี่ชายของเขาอะค่ะก็คือเข้ามาแซวเลยเนาะพี่ชายคนนี้ชื่อเต็นเนาะเป็นคนเดียวกับที่คอยช่วยเหลือน้องทีแล้วก็รู้เรื่องของน้องทีกับมกรเฉินด้วยนะคะตอนนี้น้องทีของเราอะนะคะก็แอบมานั่งอยู่ในสวนเนาะ คือทางด้านอีกทางด้านหนึ่งนะคะก็พ่อแล้วก็ครอบครัวพี่ชายพี่สาวของน้องทีก็คือต้อนรับแขกไปนะคะแล้วมกรเฉินก็คือเดินทางมาถึงพอดีเนาะ พี่ชายคนที่ชื่อเต็นนะคะคนที่รู้เรื่องก็คือตกใจมากทำสายตาแบบเลิกลักเลยนะคะว่าเอ้ยมาได้ไงนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบขอตัวแบบ บอกว่าลูกร้องนะคะก็เลยจะออกไปโทรหา น้องทีของเรานั่นเองนะคะเนาะโทรบอกน้องทีว่าไม่ต้องเข้ามาในงานนะตอนเนี้ยมกรเฉินน่ะอยู่ในงานนะคะแต่หารู้ไหมว่ามกรเฉินของเราตอนนี้ก็คือกำลังเดินสำรวจบ้านแล้วก็ไปในสวนแล้วก็ไปสะดุดตาเข้ากับเด็กผู้ชายหนึ่งคนนั่นก็คือน้องทีของเรานั่นเองเนาะกำลังนั่งอยู่ในสวนนะคะแล้วเขาอะ ก็ปามีดไปคือเขาเห็นงูอะค่ะแล้วเขาก็ปามีดไปเนาะแล้วคราวนี้ เลือดของงูอะค่ะก็กระเด็นใส่ตัวน้องทีเต็มเลยน้องทีก็แบบกรี๊ดลั่นเลยนะคะคนน่ะก็เข้ามาดูกันว่าเอ้ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะน้องทีก็คือตอนนี้ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะมกรเฉินของเราก็เข้าไปหาเนาะก็คือรู้แล้วแหละว่าคนเนี้ยน้องทีของเราก็คือชิลลี่ชิลลี่ก็คือน้องทีแต่ก็คือด้วยความที่เห็นน้องทีอะร้องไห้อะนะคะก็คือไม่ได้ดุไม่ได้พูดไม่อะไรก็คือเข้าไปโอบกอดน้องทีเนาะเราก็ทำการอุ้มน้องทีเข้าไปในบ้านนะคะระหว่างนั้นน่ะน้องทีอะก็คือส่งสายตาเหมือนจะบอกว่า ขอโทษนู่นนี่นี่นี่นั่นทำสายตาทำหน้าตาเศร้าร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ คือมกรเฉินตอนนี้ก็คือยังไม่ได้พูดอะไรนะคะเพราะว่ายังอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็คืออยู่ในสายตาทั้งพ่อแม่แล้วก็พี่ของน้องทีนะคะคือหลังจากที่มกรเฉินนะคะกลับมาจากบ้านของน้องทีเนาะก็ได้ทำการคุ้นคิดแล้วก็คือตอนนี้รู้แล้วว่าน้องทีอะค่ะก็คือชิลลี่ที่ปลอมตัวมาเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าน้องทีต้องการอะไรจากเขาต้องการล้วงข้อมูลหรือเปล่าหรือว่าต้องการหลอกอะไรเขานะคะก็ได้ทำการไปสอบถามกับโมเดลลิ่งเพราะคิดว่าโมเดลลิ่งเนี่ยต้องรู้เรื่องแน่เลยซึ่งโมเดลลิ่งอะค่ะก็ได้ทำการบอกกับมกรเฉินไปว่าคือเขาถูกจ้างด้วยเงิน1 ล้านบาทนะเพื่อที่จะให้ทำการสลับตัวระหว่างน้องทีกับชิลลี่โดยที่คุณเต้นหรือว่าพี่ชายของน้องทีเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินให้คือน้องทีของเรารวยนะคะแต่เนื่องจากว่าเงินอะมันจำนวนเยอะถ้าจะเบิกออกมาเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบด้วยเนาะน้องทีของเราก็คือกลัวว่าพ่อแม่ของน้องทีจะรู้ก็เลยให้พี่เต็นของเราเนี่ยจ่ายเงินให้ก่อนเนาะก็เลย กลายเป็นว่าตอนนี้มกรเฉินก็คิดว่าทำไม เต็นถึงอยากให้น้องทีอะค่ะเข้ามาใกล้ชิดตัวเองนะคะก็เลยมองไปว่าหรือว่าต้องการเต็นต้องการให้น้องทีมาล้วงความลับแต่เจ้าของโมเดลลิ่งอะค่ะก็บอกไปว่าที่จริงแล้วไม่ใช่เต็นนะที่ต้องการที่จะสลับตัวแต่เป็นน้องทีเองนะคะเพราะว่าน้องทีมาขอร้องเพื่อที่จะสลับตัวเพราะว่าน้องทีบอกว่าน้องทีเนี่ยรักมกรเฉินมานานแล้วเนาะแล้วก็อยากเข้าใกล้มกรเฉินนะคะขณะที่มกรเฉินนะคะคุยกับเจ้าของโมเดลลิ่งอยู่เนาะน้องทีก็คือโผล่เข้ามานะคะคือน้องทีอ่ะพยายามหาทางเจอมกรเฉินมานานแล้วอะค่ะลูกน้องของมกรเฉินนะก็คือปฏิเสธนู่นนี่นั่นไปหลายรอบแล้วเนาะแต่น้องทีก็คือพยายามแอบเข้าบ้านจนตอนนี้ค่ะน้องทีเข้ามาได้แล้วก็มาแบบจังหวะพอดีกับที่ โมเดลลิ่งคุยกับมกรเฉินอยู่คราวนี้มกรเฉินก็เลยบอกว่า ให้โมเดลลิ่งอะค่ะกลับไปเนาะแล้วก็คือเห็นน้องทีแบบตัวมอมแมมเลยเพราะว่านางเข้ามาโดยการที่นางมุดรั้วบ้านของมกรเฉินนะคะเข้ามา อ่ะก็คือทำการพูดคุยน้องทีของเราก็คือทำการขอโทษนู่นนี่นั่นกับมกรเฉินนะคะมกรเฉินก็คือแบบน้องทีคือเขาก็น่ารักอะนะคะเขาก็เรียกมกรเฉินว่าเฮียเพราะว่าคืนนั้นน่ะที่เขามีอะไรกันนะคะมกรเฉินน่ะให้น้องทีเรียกว่าเฮียเนาะแต่คือตอนนี้น้องทีก็คือเรียกมกรเฉินว่าเฮียแต่มกรเฉินก็คือแบบ เรารู้จักกันหรอทำไมถึงมาเรียกว่าเฮียคือเนื้อหา part แรกของมกรเฉินนะคะที่ได้ spoil ไปเนาะคือเรื่องนี้ยังมีต่ออีกยาวเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนาะอยากรับฟังต่อก็สามารถไปฟังได้ในคลิปถัดไปนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบการเล่าหรือการ spoil ของเรานะก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้นะคะจะได้ไม่พลาดการลงคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ